สวัสดีครับก็เดี๋ยวจะมาทำโจทย์อสมการค่าสัมบูรณ์นะครับเราจะหา ค่า y ออกมานะครับ ก็ตามทฤษฎีของ ค่าสัมบูรณ์อสมการนะครับค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ a นะครับ มันก็เราจะปลดค่าสัมบูรณ์ออกครับเราก็จะแตกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็ x อยู่ตรงกลางนะครับปลดค่าสัมบูรณ์แล้วแล้วก็ ใส่เครื่องหมายอสมการน้อยกว่าเท่ากับอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เว้นไว้ให้คิดนิดนึงนะครับก็ตอนแรกเราก็ต้องอาศัย หลักในการ จำนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบจำแบบไม่มีหลักอะไรนะครับก็ a ก็ใส่ทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันต้องน้อยกว่าด้านขวาเพราะงั้นก็ให้ลบ a ใส่ลบ a เข้าไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกทริคจำยังไงนะครับก็ แล้วแต่เลยนะครับเอาที่ถนัด ตีกรอบให้นะ ไม่รู้ว่า ใส่เป็นแสงสีไปนี้มันจะ งงมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค นะครับเอาละเราก็จะมองตัว x ตัวนี้นะครับเป็น y บวก1นะครับ ก็จากบรรทัดโจทย์เลยนะครับ หรือจะเขียนซ้ำอีกรอบก็ได้นะครับ ค่าสัมบูรณ์ y บวก1นะครับน้อยกว่าเท่ากับ7 1ใส่นี้จะได้เห็นชัดๆนะครับอันนี้ก็เทียบกับบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็เทียบ x เป็น y บวก1นะครับเราก็จะปลด ค่าสัมบูรณ์ของ y บวก1ออก แชปนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายอสมการครอบทั้งสองข้าง a เนี่ยเราก็เทียบได้กับตัวเลขอะไรครับก็คือ7นะครับก็ ด้านซ้ายก็ใส่เป็น <coughs> ลบ7ด้านขวาก็เป็น7นะครับ ทีนี้เราก็แก้อสมการธรรมดานะครับเราต้องการปลดตัวเลขอะไรออกครับ ให้เหลือ y ตัวเดียว ก็ต้องเอาบวก1นี้ออกนะครับ เอาบวก1นี้ออกได้ไงครับเอา ลบ1นี้นะครับ บวกตลอด ทั้ง อสมการ เพราะฉะนั้น ก็ใส่ลบ1ไป ลบ7ดึงลงมานะครับ เครื่องหมายดึงลงมา y บวก1ดึงลงมา แล้วก็ลบ1ตัวนี้เป็นตัวที่เสิร์ฟเข้าไปนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ7ตัวนี้ดึงลงมา แล้วก็เติมลบ1เข้าไป นะตัวเติมนี้ผมก็จุดๆๆให้นะครับ ต่อไปก็ บวกลบเลขธรรมดานะครับลบ1ลบ7เป็นลบ8น้อยกว่าเท่ากับดึงลงมา y ดึงลงมานะครับ บวก1ลบ1หายไปเครื่องหมาย ดึงลงมา7ลบ1ก็เป็น6 มันก็จะได้ว่าบรรทัดนี้ก็ตอบได้แล้วนะครับ y เนี่ยอยู่ตั้งแต่ลบ8ไปถึง6นะครับ ก็รวมลบ8กับ6ด้วย โอเคทีนี้เราอยากจะเขียนอยู่ในรูป เส้นจำนวนก็ได้นะครับ วิธี แสดงภาพให้เห็นเนี่ยมันก็มี แบบเป็นเส้นจำนวนนะครับ เปลี่ยนสีซะหน่อย ตัวเลขที่เกี่ยวข้องมันก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือลบ8กับ6ตัวเลขไหนน้อยกว่าก็จะอยู่ทางด้านซ้าย ตัวเลขที่มากกว่าก็จะอยู่ด้านขวา อันนี้เขียนกำกับไว้หน่อยว่าอันนี้น้อย อันนี้มากนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นเส้น มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหม แล้วก็ใส่วงกลมไปถ้าเท่ากับเนี่ยจะจากใสๆตรงนี้มันจะกลายเป็นทึบ นะครับ แล้วก็ข้างบน6ก็มีนะครับ ก็มี เครื่องหมายเท่ากับ อันนี้ก็เป็นทึบ เพราะฉะนั้น เราก็ลากเส้นเชื่อมไปนะ แล้วเราก็จะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ y นะครับเท่ากับมันจะมี วงเล็บ นะครับ นี่ กับ ก้ามปู นี่นะครับ เราก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับตัวล่าง แล้วก็เขียนไปลบ8คอมมาแล้วก็6แล้วก็ใช้ตัววงเล็บนี้ ตัวก้ามปูนี้นะครับ โอเคครับก็ตอบ นะครับ y เนี่ยมีค่าอยู่ตั้งแต่ลบ8ถึง6นะครับ ก็คือรวมลบ8กับ6ด้วย อันนี้โจทย์ทั้งข้อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปข้อต่อไปกัน